ใช่เลยครับไล่รอบนอกกันทุกคนโอ้บ้า ไม่ใช่พ่นน้ำมันไปก่อน ทำงานกับลูกพี่ใหญ่นะทุกคน ไม่รู้อะไรต่ออะไรเละตุ้เป้หมดทุกคนเลย ผมนี่เรียกเพื่อนมาดูเลยครับทำแต่ละครั้ง ยากมากเลย ข่าว ลงเลย สวยงาม ไปไหม กำลังใส่เกียร์ถอยนะครับทุกคน ใส่ลูกปืนนะทุกคน เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย บอกว่ามันจำแหละ
จำเลย
แล้วอันนี้มันหลวมเหรอ งัดออกแล้วก็ทุบเข้าใหม่ ตีลงให้มันสุดอ่ะ ข้อหน่อยดิ โอเคล็อกเลยตัวนี้หรือเปล่าใช่ไหม ล็อกเลย สวยงาม
ไว้ใจมากเลยช่างคนนี้
คนขับยังไงให้มันขาด
คนขับ คนขับซิ่ง เดี๋ยวหาว่า เดี๋ยว
หาว่าขับรถไม่ห้าวใช่ไหม
เอาอีกตัวอีกตัวนึงยังไม่ยิง ยังไม่ยิงเลยตัวเนี้ยยังไม่ยิงเลยยิงไหม
ยิงแล้ว
ยิงไหม แหม
น่ะ
นี่แหละช่างผมขนาดบอกแค่นี้เขายังทำให้ผมเลยสุดยอดไหมเนี่ยสุดยอดครับเนี่ยเนี่ยสุดยอดครับ
ใช้ได้ไหม
สุดยอดจริงๆ
ช่างช่างลงเก่งอ่ะ
ช่างลุงก็เก่งมาก รักมากเลยช่างคนนี้ โอ้โหแหลมแปะเลยครับโธ่ ได้วิ่งงานแล้วครับพรุ่งนี้ก็ได้วิ่งงานแล้วครับผม
ต้นสิบโมงเช้าเหรอ
หกโมงไปตีสี่เอ้ยตีสองตีสองออกงาน
ใช่เหรอ
ครับ แล้วไอ้นั้นไม่ออกมานะไอ้ไอ้ไอ้
อะไร
ไอ้ไอ้ที่ อ๋อ เอาเลยลุย
รถมันเหลือเลยนี่ลุง ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยตายแล้วช่างหมอเลย
รถมันมาจากไหนอ่ะทำไมมันเหลือเยอะจังวะ ตายแล้ว
โอ้โหคนแก่บาปนะ
ไปเลยเหรอ โอเคใช่ ไม่เหลือ ตายแล้ว